Đây đây để cho cái yêu là một chữ và lắp ba cho cái sẽ đến đây nó Ui là tên một tên nó rồi không nó Mua nó trả Chia nhau nó bạn นราทำเต๊าหัวจอเช่นีเ้เช่นนีริการนะจะนำเต๊หัวจอมาขายกัวยลวกูอยากขายเยอว้าวมีตุดช้างมีตุดช้างว้าว สร้างสองตัวเอ๋อถึงซื้อเด้ยวสบายดีโอ้ยมาสั่นหนโอน บายดีห hmm. oh ้ามพูดโอ้โเอาอย่างพนี่มาได้กินเลยจะกินผู้เดียวเว้ย ให้คนคนละก,กินดี กบบินอย่งคือว่าแ่บเลยออออ,อสองตัวเออ่ะ หล่ให้เจ้าไปไอู้มเด็ดตี้เฮ้ยโอ้ยกินอะไรดีก่อนสิเอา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 โอ้ยเบิดแล้วขอมีดไหมบุพพ์ตัดครึ่งเลย

ô hippie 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 ไัสองโตมาบ่เจะมีแค่อันนี้สองตัวเลยจะบนทุกคู่าอายุนำแน่่ <c oughs> แบงเขาตาก 휴양 <laughs> <laughs> oh. 哦。<喂>嗯，拍照没？哦，对，拍照。嗯，好，好，再见。嗯。嗯 <laughs> say sự ta họ to là mù say và pa nữa cái này nói cũng có thật lỡ chẳng vì mà họ thật thật thôi ha nhỏ để chúng đi kia đi họ thì nè